สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 22 วันที่ 22 เดือนธันวาใกล้สิสิ้นปีแล้วพี่น้องจ๋า ย่างหมูย่างปลาขายคือเก่า <laughs> ขายของคือเก่าเลยจ้ะ มื้อนี้ปลาอ้วนดีดี โอ้ย ปลาอ้วนดีคัก ย่างส่ำนี้ก่อน 2 โล อ๋อ คือติดกัน เอาเจ้าคือติดกันหางกัน เจ้าคือสามัคคีกันดีแท้ โอ้ย รักกันสามัคคีกัน หมูสุกแล้วพี่น้อง หมูข่อยเหลืองดีดี เหลืองอร่าม เบิ่งแหน่พี่น้อง อยู่ในนี่ 3 กิโลจ้ะ 3 โลเหมือนเดิม ทุกเทื่อกะย่างมื้อละ 2 โล แล้วแต่คันพ้อหมูงาม คันมันงามข่อยกะเอาซัดซะ 3 โล เทื่อกะ 4 โลพี่น้อง บอกบ่ถืก แล้วตั้งแต่อารมณ์มือหยิบไป แล้วเฮาสิหยิบ คีบใส่ตะกร้า ใส่ตะกร้าแล้วให้เขาไปสั่ง มันงามเนาะ ก็หยิบเพลินพี่น้อง ก็หยิบมาแล้วแบบ พอมันเกินเขาบอกว่าเอาออกไหมแม่ โอ๊ย บ่ต้องเอาออกดอกลูก เอามาโลด แนวขาย เมื่อวานนี่ขายของเบิดตะเวนพี่น้อง ขายของเทิงหมู หมูเหลืออยู่น้อยหนึ่งก็เลยบ่ขาย เอาไว้ให้ลูกเฮ็ดกิน ไว้ให้ลูกสาวเฮ็ดกิน ลูกสาวกับหลานสาวข่อยก็มัก ก็เลยว่าบ่ขาย ก็สิเซาขายตะเวน ข้าวมันเบิด ลาบปลาดุกเบิดละ น้ำตกก็เหลืออยู่น้อยหนึ่ง ไว้ สินึ่งข้าวก็พอกระเทิน นึ่งข้าวพอกระเทิน บัดนี้ปลาดุกก็เบิดแล้ว หมูน้ำตกก็เหลือน้อยหนึ่ง คันสินึ่งข้าวมันพอกระเทินน่ะพี่น้อง คันสิมาข้าวนึ่งเนาะ พอดีมันจบเกมบาลานซ์กันพอดี ยายนี่ก็เลยบ่มาข้าว ได้ปิดร้านตะเวน ปิดร้านตั้งแต่ 4 โมงแลง <laughs> เป็นประวัติศาสตร์ที่ขายของ โอ้ย มื้ออื่นครบรอบ 2 เดือนเด้อจ้ะ วันที่ 23 ครบรอบ 2 เดือนที่ขายของมาเนาะ ครบรอบ 2 เดือน ขายของมาสู้ชีวิตส่ำเฒ่า สู้ชีวิตส่ำเฒ่าพี่น้อง ก็สิได้ว่าสู้ชีวิตส่ำเฒ่าเนาะ มันพอเฮ็ดได้อยู่ข่อยก็เลย แต่ว่าลูกชายข่อยบ่ให้เร่ขายคือแต่ก่อน แต่ก่อนเอาใส่รถพ่วงหาขับขายนะพี่น้อง เดี๋ยวนี้บ่ได้แล่นขาย บ่ได้เร่ขาย ข่อยก็เลยว่า เออ ขายอยู่กับบ้านได้บ่ลูก ข่อยว่าจั่งซี้ดอก ค่อยเฮ็ด ค่อยเป็น ค่อยไป โอ้ย รถกับข้าวมาแล้ว ข่อยสิซื้อของรถไปจ่อยก่อน ข่อยซื้อของมาบ่ครบพี่น้องซ้ำนี่ล่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งรถกับข้าวตาจ่อยก่อน โอ้ มามาจอดให้ซื้อดาโอ้ยแม่นอีหยังนั่นเขียวชะอุ่มอยู่นั่น คือไข่ผำแท้ อุ้ยไข่ผำอีหลี มาถุงละ35 บาท ยายนวลได้เอาไว้บ่นี่
โอ้ไล่สดเลยเหรอ
โอ้ ฮะ เออ ไข่ผำนี่งามแท้เนาะตาจ่อย
โอ้ของงามเนาะ
เอาไม่มะละกอแกไม่มีนี่
ฮะ
มะละกอ
แล้วก็โอ้ลืมเอาไข่ผำให้ยายเออคิดกระตังไปแล้วโอ
ให้ใค้รอ่ะให้ยายนวลนั่นว่าแล้วฉันว่าแล้วยายนวลแกชอบออกนั่น
นู่นยายผู้ชายนู่น
โอ้ แกต้องกลับคืนไปหาเขาแล้วล่ะ
ต้องถอยอีกแล้ว
เออถอยไหนมะละกอแก
มะกอไม่มี
เออ ฉันว่าให้คน ริมคลองข้างในน่ะนะ เอามาให้ฉันดา เขาก็ไม่เอามาทั้งผักบุ้ง อันนี้ถุงเท่าไหร่20เนี่ย
20
อันนี้ถุงนี้20เนี่ย
จ้ะ
มาแกได้จอดแล้วฉันเอาอุดหนุนแกถุงนึงก็ได้อ่ะ
ถอยไปอีก
แกกลับคืนไปหาเขาเลย
ต้องกลับเพื่อที่คิดกระตังแล้วเมื่อกี้นี่
เออเดี๋ยว เออคิดตังค์แล้วนี่ถ้าแกไม่คิดตังค์ก็ว่าไปยัง
ลืมถ้าแกไม่พูดก็
อ่ะเอาไป
ถึงไหนดูนี่ถ้าไม่พูดก็
เออ <laughs> ไปละ ไม่ใช่แกมองหาไข่ผำแกแล้วนี่ ยายนั่นน่ะ ไปกลับคืนไปหาแกก่อน <laughs> อันว่าสิซื้อบักฮุง เพราะว่าบักฮุงอันคนในวังริมคลองเพิ่นเคยเอาผักบุ้งมาให้ข่อยเนาะเพิ่นว่าเพิ่นมีบักฮุงแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้เห็นหน้าเพิ่นอยู่ ข่อยเลยสิซื้อถาเพื่อเพิ่นจักถาจักหน่วยพี่น้อง เออ ข่อยบ่ได้เอามาจากตลาด ไปไป ไปป้าไปขาย เออ รถกับข้าวไก่ย่างแล่นเข้าบ้านพี่น้องเพิ่นไปแล้ว อันนี้ก็รถกับข้าวขายเล่ คนโคราชกันเอง แต่บ่มาจอดนี่จะได้ไปฮอดไส <laughs> เออถ่วงเพิ่นว่าไข่ผำก็มีอุ้ยไข่ผำถุงบางใหญ่เนาะ35 บาท มักกินอยู่ไข่ผำ มักกินอยู่ ย่างปูย่างปลาไปเรื่อยๆเฉยๆ โอ้ย ก็สิได้เอิ้นหาคนริมคลอง <laughs> ให้เขาเอาอันนี้มาให้ บักหุ่งมาให้ ข้อยบ่ได้ซื้อมาจากตลาด เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวบักหุ่งมาให้ขายพร้อมผักบุ้ง ก็เลยสิซื้อเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง อุดหนุนเพิ่นแหน่ เวลานั้นเพิ่นก็มาอุดหนุนตำบักหุ่งข้อยอยู่ ข้อยก็เลยสิซื้อเพิ่นน่ะนะ อุดหนุนกันคนเฮาเนาะพี่น้อง <laughs> เท่านี้ล่ะพี่น้อง หลานเอิ้นแล้ว ขายของไปนำ มื้อนี้หลานบ่ได้ไปโรงเรียน แต่ว่าผู้น้องสาวผู้พี่สาวไปอยู่ มื้ออื่นเพิ่นสิเต้น ยายนีก็สิหยุดขายของสักมื้อหนึ่ง ไปเบิ่งหลานเต้น <laughs> ไปเบิ่งหลานสาวเต้น แล้วก็สิหยุดเลย ก็สิปิดเลยนะพี่น้อง ปิดจนฮอดปีใหม่เลย เท่านี้แหละจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ย่างหมูย่างปลาก็กำลังสิสุกพี่น้องจ้า ย่างมื้อละ 2 โลส่ำนี่ล่ะ อยู่กับบ้านเนาะ ย่างมื้อละ 2 โล ขายไป กินไป หมูนี่ก็มื้อละ 3 โล แล้วแต่สิหยิบมา ลางมื้อก็ 4 โล ก็ขายเบิดคือเก่าหั่นล่ะ ค่อยขาย กินไปนำ ขายไปนำ ลางเทื่อมันบ่ทันได้เบิด คันมันเหลือน้อยเดียวก็จ่งไว้ให้ลูกให้เต้ากิน ว่าคันลูกค้ามาถามก็ว่าเบิดแล้ว <laughs> เนาะ ก็จ่งไว้ให้ลูกให้เต้ากินนำหั่นล่ะ ใครก็สิให้เขาไปซื้อกิน ให้เขากินนำแน่เนาะพี่น้องเนาะ เท่านี้ล่ะจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ